อุ้ย อุ้ยโดนไซส์ใหญ่ด้วย
ไป
เฮ้ย เฮ้ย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 โดนแล้ว โดนแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาพบกับผมต๊ะตีแหลกอีกเช่นเคยครับ หลังจากห่างหายไปประมาณสองอาทิตย์นะครับโอ้โหไม่ได้ตกปลาเลย ทำแต่งานอย่างเดียวเลยครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาออกหมายอีกครั้งครับ หมายที่มาวันนี้ก็จะเป็นหมายคลองส่งน้ำเล็กๆนะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูว่า จะมีผลงานหรือเปล่า ดูซิว่าจะยังจำได้อยู่หรือเปล่านะครับ ไม่ได้ตกปลาสักนานแล้ว ไม่ค่อยคุ้นชินเลยครับตอนนี้ ตอนนี้ก็สายแล้วเข้าหมายดีกว่าครับ ไป วันนี้ผมสองคนก็จะมาใช้เป็น หนอนยางกับกระดี่นะครับ ต้องแล้วแต่สภาพหมาย นี่ ไปลองตามผลงานกันดีกว่า ติดอะไรไหมเนี่ย วันนี้มาพบกับกระดี่สีชมพูนะครับไป ดูซิ มีจะมีผลงานหรือเปล่ากระดี่สีชมพูนะ อือฮึ แดดมาแล้วนะครับ อุ้ย อุ้ย โดนแล้วกัดข้างหน้าเลย นี่ยังไงครับสุดยอดนะ ปลาช่อนไซส์ป๊อก เมื่อกี้หมุนมาเว้ย ยกขึ้นยกขึ้นจากพื้นมาแล้วอะ จาก ประมาณเนี้ยยกขึ้นมากระโดดขึ้นมากัดเลยอะ เนี่ย ยกขึ้นมาเนี่ยประมาณเอวแล้วอะ ปลากระโดดขึ้นมากัดเหยื่อเลยอะ
ใช่ปะ
จริง
หัวโตเนี่ย
ปลาดาบ เรานำมันหนึ่งแต้มแล้วนะทุกคน เราใช้กระดี่ขี้โกงมันนี่แหละ เดี๋ยวเราเก็บแต้มไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาใช้เท็กซัสที่หลังครับ เราต้องเอาชนะ เอาแต้มมาขู่มันก่อน
One hour later.
อุ้ย โดนไฟใหญ่ด้วย
ไปมัน
เฮ้ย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 โอ้โหมาอย่างตอร์ปิโด มัดลงไปขี้ไปหน่อยเร็วเร็ว เร็ววัดเร็ว เร็วเฮ้ยมอสอย่าดึงมอสอย่าดึง
ลงไหนเล่า
เอานี่
ลงตรงไหน
ลงได้ปะ เออนั่นแหละนั่นแหละ โอ้โหไม้เดียวโดนเลยอ่ะ
นี่มานี่
สุดยอด สุดยอดเฮ้ย สุดยอด สุดยอดขอบใจมาก โอ้โห โอ้โหน้องนาง
ป้าหนูนี่ว่า
ฮะ
ป้าหนูนี่ว่าหนูปล่อยไปตั้งแต่สี่ปีก่อนนี้แล้ว
นางนาง ประมาณเจ็ดแปดขีดได้ครับเนี่ยตัวนี้
ไม่ถึง
ถึง
สี่ขีด
อะไรสี่ขีดโอ้โหเดี๋ยวกลับไปชั่งเลย ดูดิครับนางนาง มันก็มีไซส์ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ว้าย แพ้แน่แพ้กูแน่วันเนี้ย แพ้กูแน่
แพ้ไม่ได้
มา
เสียชื่อว่าเสียหน้าไม่ได้
เดี๋ยวเวลาอีก สามสิบนาทีนะ บอกเมื่อกี้นะ ไป ตามต่อ
อีกอะ
มีแต่ตัวเล็กๆไล่กัดนะครับแบบตัวเล็กก็เหยื่ออะไรเงี้ย อุ้ยโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว อือหือกระโดดมาเลย เฮ้ยเฮ้ยโดนอีกแล้วนะเว้ย เฮ้ย ฮะ ฮะตัวหน่อยเดียวก็นับ เล็กขนาดนี้ยังไม่รอดเลยครับเนี่ย เฮ้ยเดินนำไปตกข้างหน้านู่น โดนอีกแล้วโดนนิ่งๆนะครับ เดินนำไปนู่นมอส เดินนำไปข้างหน้า ตัวให้ปล่อยมันไปนะครับเล็กจัด นี่ลองเนี่ย
เลย
ลองให้ลอง คันเบ็ดเทพอ่ะ รู้จักปะ หนูขยับขยับหมายไปหน่อยหนูตรงนู้น คันเบ็ดเทพอ่ะของจริงอ่ะ
มันไม่น่าจะเทพหรอกมั้งพี่ ไม่เทพหรอกพี่ ไก่ชนพี่อ่ะ เพิ่งซื้อมายังไม่ได้แกะกล่องอ่ะ มันหัวหายแล้วอ่ะ
ไม่เกี่ยว เราให้กำลังใจนะมอสกัน ให้ใช้คันเบ็ดเทพดูนะ ตกยังไงปลาก็กิน
อันยังอ่อน
มันช้าหน่อยสิมักไปรุ่นผมก็เร็วเลย อดีตไปไงคาไซอ่ะ
แต่พี่คนอ่อนนะ
ผ่านปะ
อ่อน
เฮ้ย น่ามันไม่น่าจะใช่ที่เบ็ดเทพแล้วล่ะน่าจะเป็นที่คนเทพมากกว่าแล้วแบบเนี้ยใช่ปะ
ไหน
อันนี้มันน่าจะเป็นที่คนแล้วล่ะคนเทพมากกว่าเบ็ดไม่เทพหรอกนะ
ฮุบหรือเปล่า
ฮุกอะไรสามสี่ห้าตัว
ก็พี่ฟุกร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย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 โดนแล้ว โดนแล้ว ไปไปเดินเดินเดิน มายัง โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ย บอกแล้วเบ็ดเทพ
ไม่ได้เทพหรอก
บอกแล้วเบ็ดเทพ
ไม่ได้เทพ
โอ้ยไต ไหนเทียบกับแขนดิใหญ่กว่าแขนมอสอีกนะ
อืม
เท่ากันเลยนะนี่โอ้โห ไม้เดียวกินน่ะ ขายต่อป่ะสองพัน เบ็ดต่อ นะเบ็ดหมาน
อือหือ
<laughs> ดีกูทดลองมันเลยมอส ดีกูต้องไปทำสีใหม่อีกเนี่ย กูแกะกล่องอันเนี้ยเละเลย
นั่นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับ
ดูอะไรวะ ให้ดูอะไรอ่ะ อุ้ย
อันเนี้ยเขาเรียกว่าตะกั่ว
อืม
และอันนี้เขาเรียกว่า
นะ
ตะกั่ว
นู่นมีคนมอง <laughs> มีคนแอบมอง
ไหนวะ
<laughs>
ยังหนักอ่ะ
เออตะกั่วฮะ วันนั้นก็ลองแล้วนะปลาไม่กินเนี่ยแบบเนี้ย
นี่
ใส่ตะกั่วตัวเนี้ย
จมดินอะ
เออปลาไม่กินเลยเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยเล่นมุกอะไรเนี่ย
เหลท่อ
<laughs> อืมปลาบอกอะไรเนี่ยกูตายดีกว่าเจอมุกแบบนี้
เหลท่อ
อืมหล่อ
หล่อได้
หน้าขาวโพลนนะก็ดีอ่ะ เออเดแหว่งนะกลับไปทำสีใหม่อีก
ใช้แป้งเบอร์อะไรครับเนี่ย
<laughs>
เอาผลงานต่ออีกห้าชั่วโมง
ไป ได้อีกห้านาที อุ้ยอุ้ยโดนอีกแล้วโอ้โหไม้เดียว ไม้เดียวก็เสียวได้ อุ้ยอุ้ย โอ้โหกระโดด
นี่
บอกแล้วเบ็ดเทพ <laughs> เบ็ดเทพจริงปะ
ไม่จริง
โอ้โหไง
เดี๋ยวเก็บปลาต่อเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำอีกรอบนึง
อ่ะเอา gripper นี่คีบไว้คีบไว้สองตัว
เบ็ดเขาดีจริงครับนั่นนะไม่อยากจะโม้
โอ้โหเป็นไง หาอะไรอ่ะ ตัวใหญ่ด้วย คือมอสเอา gripper คีบไว้นะ แล้วทีนี้
ไม่น่าจะหลุดได้นะ
ปลาหาย ดูดิร่องรอยมันไปทางไหน สืบค้นดิ โอเคครับ วันนี้ก็พอได้แต้มอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูปลารวมกันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูปลารวมกัน <laughs> เรามาปิดคลิปกันก่อน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะที่รับชมคลิป
เขาปิดเหมือน
ของพวกเราอย่าง ต่อเนื่องด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อน
ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาเดี๋ยวแต่ก่อนไปเดี๋ยวไปดูปลาก่อนดีกว่าได้กี่แต้ม ปลาหายด้วย ตัวหนึ่ง เยอะ
อันนี้ปลาผมนะครับนี่ปลาผมนะครับ
ไหนใจเปล่าปลาเจ้าหลุดไปแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ได้มา สี่ห้าแต้มนะครับ หลุดไปตัวหนึ่ง หลุดบนบกด้วย ใส่ไว้ไม่ดีใช่ไหม
ใช่
นี่ครับ ผลงานพอได้อยู่ครับ